จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทำความเข้าใจกันก่อน คือกะโหลกศีรษะของเราเนี่ยนะครับในส่วนที่เป็นตั้งแต่ กระดูกขากรรไกรบนขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ฟิกอยู่กับที่ลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าหน้าเราเบี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยขึ้นอยู่กับกระดูกขากรรไกรล่างหรือที่เราเรียกว่ากระดูกแมนดิเบิลนะครับกระดูกนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเบี้ยวไปทางซ้ายเราก็จะรู้สึกว่าหน้าเบี้ยวถ้าเบี้ยวไปทางขวาก็จะรู้สึกว่าหน้าเบี้ยวไปทางขวานะครับผมกรณีถ้าเผื่อเอ่อการที่เราหน้าเบี้ยวเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เราสบฟันที่ไม่ค่อยดีกรณีอย่างนี้การจัดฟันอาจจะมีแนวโน้มที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหน้าเบี้ยวได้ไม่มากก็น้อยครับแต่ก็จะมีอีกหลายครั้งครับที่เรารู้สึกว่าเราหน้าเบี้ยวอันเกิดจากการที่กระดูกขากรรไกรของเราตรงมุมตรงนี้ครับมีขนาดซ้ายกับขวาไม่เท่ากันกรณีอย่างนั้นเนี่ยนะครับการจัดฟันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหน้าเบี้ยวได้ครับ